สวัสดีค่ะ คุณทราบหรือไม่คะว่าในปี 2020 เนี่ยยอดขายรถยนต์ไฟฟ้าทั่วโลกเพิ่มขึ้นกว่า 43% และคาดกันว่าจะเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วในปี 2023 นับว่าเราเดินเข้าไปใกล้ยุครถยนต์ไฟฟ้ามากขึ้นทุกทีนะคะ ทำไมจึงเป็นเช่นนั้นเดี๋ยวไปฟังกันในคลิปนี้ค่ะ หลังจากที่ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกานะคะนายโจไบเดนมีนโยบายชัดเจนที่จะต่อสู้กับปัญหาโลกร้อนนะคะ นักลงทุน Wall Street ก็วิเคราะห์ว่าบริษัทรถยนต์ไฟฟ้าเทสลาเนี่ยมีมูลค่ามากกว่ามูลค่ารวมกันของ General Motors Toyota Volkswagen และ Ford นะคะ ส่วนประเทศที่เป็นตลาดรถยนต์ใหญ่ที่สุดของโลกอย่างจีนก็ออกมาขานรับและประกาศว่าในอีก 15 ปีข้างหน้ารถยนต์ใหม่ของจีนนะคะจะต้องใช้พลังงานจากไฟฟ้าค่ะ หลังจากที่ประธานาธิบดีโจไบเดนได้ลงนามในคำสั่งฝ่ายบริหารเรื่องการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศนะคะ CEO ของ General Motors ก็มาขานรับและประกาศว่าในปี 2035 บริษัท General Motors มีเป้าหมายที่จะผลิตและขายรถยนต์กับรถบรรทุกที่ควันพิษเป็นศูนย์หรือไม่ปล่อยไอเสียออกจากแหล่งผลิตพลังงานให้รถยนต์ไฟฟ้า ความกลัวในการสูญเสียส่วนแบ่งตลาดให้กับเทสลานะคะและมาตรการที่จีนประกาศออกมาก็ล้วนเป็นตัวเร่งในการตัดสินใจของ General Motors นะคะเพราะ General Motors เนี่ยขายรถยนต์ในจีนเป็นจำนวนมากกว่าในสหรัฐอเมริกาจากบทความของ The New York Times นะคะบอกว่าการประกาศของ General Motors ทำให้ยุคของเครื่องยนต์แบบสันดาปใกล้จะสิ้นสุดลงแล้วการตัดสินใจครั้งนี้จะทำให้บริษัทผู้ผลิตรถยนต์ทั่วโลกเนี่ยแสดงท่าทีแบบเดียวกันอีกด้วยค่ะ ตัดสินใจของบริษัท General Motors ครั้งนี้นะคะแสดงให้เห็นว่าเวลามาถึงแล้วที่โลกเราจะก้าวสู่ระยะเปลี่ยนผ่านนะคะโดยก้าวออกจากพลังงานฟอสซิลที่เคยเป็นพลังงานให้แก่เศรษฐกิจโลกมานานกว่า1ศตวรรษการตัดสินใจครั้งนี้เนี่ยจะสร้างความปั่นป่วนแก่อุตสาหกรรมรถยนต์ และในปี 2019 ที่ผ่านมานะคะบริษัทผู้ผลิตรถยนต์และผู้ผลิตชิ้นส่วนในสหรัฐอเมริกาเนี่ยจ้างงานกว่า1ล้านคนมากกว่าการจ้างงานในอุตสาหกรรมอย่างอื่นนะคะก็ยังจะกระทบต่ออุตสาหกรรมน้ำมันและก๊าซธรรมชาติซึ่งเป็นธุรกิจที่เกี่ยวข้องโดยตรงกับเครื่องยนต์แบบสันดาปอย่างไรก็ตามนะคะหนังสือ ElectricCar ได้กล่าวว่ารถยนต์ไฟฟ้าไม่ใช่เรื่องใหม่มันเกิดขึ้นมาแล้วกว่า 200 ปีก่อนที่จะมีการพัฒนาเครื่องยนต์ระบบสันดาปเมื่อต้นศตวรรษที่ 20 รถยนต์ไฟฟ้าได้รับความนิยมในช่วงปี 1910 ถึง 1920 รถยนต์ไฟฟ้าก็เกือบจะสูญพันธุ์ไปค่ะเมื่อบริษัทฟอร์ดได้ผลิตรถยนต์โมเดล T ออกมาแบบอุตสาหกรรมในราคาถูกนะคะโดยมีเป้าหมายให้คนงานเนี่ยก็สามารถซื้อรถรุ่นนี้ได้ และเมื่อเข้าสู่ศตวรรษที่ 21 นะคะ รถยนต์ไฟฟ้าก็กลับมาได้รับความนิยมอีกครั้งในช่วงปี 2010 ถึง 2020 ซึ่งเป็นทศวรรษของนวัตกรรมด้านรถยนต์ไฟฟ้า จุดเปลี่ยนที่สำคัญคือการวางตลาดของรถยนต์ไฟฟ้านิสสันลีฟนะคะในปี 2010 ซึ่งเป็นรถยนต์คันแรกในโลกที่ขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้าทั้งหมด และมีการผลิตออกมาเป็นอุตสาหกรรมนะคะ โดยได้รับความนิยมเพิ่มขึ้น แต่ความนิยมก็ต้องชะลอตัวลงค่ะ เพราะขาดสถานีชาร์จไฟฟ้า แต่นิสสันลีฟก็ยังเป็นรถยนต์ไฟฟ้าที่ขายดีที่สุดในช่วง 10 ปีที่ผ่านมาค่ะขณะเดียวกันนะคะ ก็เกิดการพัฒนาเทคโนโลยีแบตเตอรี่แบบใหม่ที่จะช่วยเพิ่มระยะทางของรถยนต์ไฟฟ้า ส่วนแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนก็จะมีราคาถูกลงกว่าครึ่งหนึ่งนะคะ แบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้าก็จะกลายเป็นสินค้าธรรมดาอย่างหนึ่งที่จะช่วยลดราคาให้รถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยถูกลงในระดับที่คนทั่วไปอย่างเราเนี่ยสามารถจับต้องได้ค่ะ ส่วนราคามอเตอร์ไฟฟ้าของรถยนต์ก็มีสัดส่วนที่น้อยกว่า 10% ของต้นทุนทั้งหมด ในปี 2012 นะคะ บริษัทรถยนต์ไฟฟ้าเทสลาก็ได้เปิดตัวโมเดล S ที่ได้รับรางวัลรถยนต์แห่งปี 2012 นะคะ และรางวัลรถยนต์สีเขียวในปี 2013 ซึ่งต่อมาก็ได้กลายเป็นรถไฟฟ้าที่ขายดีไปทั่วโลกในปี 2015 และ 2016 และในปี 2020 นะคะ ทาง Tesla ก็ประกาศว่าโมเดล S เนี่ยสามารถวิ่งได้ไกลถึง 647 กิโลเมตร ถือเป็นรถยนต์ไฟฟ้าใช้แบตเตอรี่ที่วิ่งได้ไกลที่สุด ปัจจุบันนะคะ รถยนต์ไฟฟ้าสามารถวิ่งได้อยู่ระหว่าง 320 ถึง 480 กิโลเมตร ต่อการชาร์จแบตเตอรี่ 1 ครั้งโดยในปี 2020 นะคะ ยอดขายรถยนต์ไฟฟ้าทั่วโลกเพิ่มขึ้นถึง 43% ทำให้รถยนต์ไฟฟ้ากำลังใกล้ที่จะก้าวมาถึงจุดที่ผู้บริโภคส่วนใหญ่ให้การยอมรับแล้วค่ะ และคาดว่ายอดขายเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว เมื่อราคารถยนต์ไฟฟ้าต่ำกว่าราคารถยนต์ใช้น้ำมัน ซึ่งคาดว่าจะเกิดขึ้นในปี 2023 ถึง 2025 จุดที่ผู้บริโภคส่วนใหญ่หันมายอมรับนะคะ เกิดขึ้นแล้วในนอร์เวย์ การลดหย่อนภาษีทำให้รถยนต์ไฟฟ้ามีราคาถูกลง รถยนต์ไฟฟ้าในนอร์เวย์นะคะ มีราคาถูกกว่ารถยนต์ใช้น้ำมันถึง 0.3% ในปี 2020 นะคะ รถยนต์ไฟฟ้าในประเทศแถบสแกนดิเนเวียมีส่วนแบ่งตลาดอยู่ที่ 54% ในขณะที่ประเทศในยุโรปอื่นๆ ส่วนแบ่งตลาดก็ยังน้อยกว่า 5%ในประเทศอังกฤษนะคะ รถยนต์ไฟฟ้าแพงกว่ารถยนต์ใช้น้ำมัน 1.3% มีส่วนแบ่งตลาด 1.6% แม้ว่าค่าใช้จ่ายในการดูแลรถยนต์ไฟฟ้าจะถูกกว่านะคะ แต่ปัญหาสำหรับผู้บริโภคก็คือราคารถยนต์ไฟฟ้าที่สูงกว่ารถยนต์ใช้น้ำมันนะคะ โดยคาดว่าแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนเนี่ยจะถูกลง และจะทำให้รถยนต์ไฟฟ้ามีราคาเท่ากับรถยนต์ใช้น้ำมันในปี 2023 อีกปัญหาหนึ่งที่เป็นความกังวลของผู้ใช้รถยนต์นะคะ ก็คือเรื่องระยะทางวิ่งของรถยนต์ไฟฟ้าต่อการชาร์จแบตเตอรี่1ครั้ง ความกังวลดังกล่าวเนี่ยทำให้ผู้บริโภคเข้าใจผิดคิดว่ารถยนต์ไฟฟ้าไม่สามารถวิ่งระยะไกลได้จึงไม่เหมาะที่จะใช้ในการเดินทางไกลคนใช้รถยนต์ส่วนใหญ่ก็ยังมีความเข้าใจผิดหลายอย่างเกี่ยวกับรถยนต์ไฟฟ้านะคะ เช่น เรื่องของแรงม้ารถยนต์ไฟฟ้ามีน้อยกว่ารถยนต์ใช้น้ำมัน ไม่สามารถนำไปใช้ขับในมอเตอร์เวย์ช่วงฝนตกหนัก ก็ไม่ควรขับหรือว่าชาร์จแบตเตอรี่ ต้องเปลี่ยนแบตเตอรี่ทุกๆ 5 ปี นำมาวิ่งระยะไกลไม่ได้ การดูแลรักษามีค่าใช้จ่ายแพงกว่า วิ่งช้าแบบรถกอล์ฟนะคะ หรือจำนวนสถานีชาร์จแบตเตอรี่ก็ยังมีไม่เพียงพอ ในเรื่องค่าใช้จ่ายดูแลรถยนต์ไฟฟ้านะคะ สถาบัน MIT เคยทำการศึกษาเปรียบเทียบระหว่างรถยนต์ไฟฟ้ากับรถยนต์ใช้น้ำมัน นอกจากจะเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมแล้ว เพราะรถยนต์ไฟฟ้าไม่มีการขับควันพิษออกมานะคะ การดูแลรักษาตลอดอายุการใช้งานก็ถูกกว่า เพราะรถยนต์ไฟฟ้าไม่ใช้ระบบเกียร์ จึงไม่ต้องเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะคะ และไม่ต้องเปลี่ยนผ้าเบรก เพราะใช้มอเตอร์ไฟฟ้ามาช่วยชะลอความเร็วระบบเก็บกักพลังงานผ่านแบตเตอรี่นะคะ ขนาด 150 กิโลวัตต์ชั่วโมง นำร่องติดตั้งในสถานีบริการน้ำมัน PTT Station นะคะ ประเทศไทยเราค่ะ สาขาหนองแขม รองรับ EV Station พร้อมโซลูชันจ่ายไฟฟ้าครอบคลุมกิจกรรมต่างๆ ภายในสถานีนะคะ มุ่งสู่การบริหารจัดการพลังงานเพื่อสร้างเสถียรภาพและลดต้นทุนค่าไฟฟ้า รองรับกระแสยานยนต์ไฟฟ้าค่ะ ถึงแม้ว่าบริษัทผู้ผลิตรถยนต์นะคะ จะหันไปผลิตรถยนต์ไฟฟ้าทั้งหมดภายในอีก 15-20 ปีข้างหน้า แต่รถยนต์ที่ใช้เครื่องยนต์แบบสันดาปเนี่ย ก็ยังจะวิ่งในท้องถนนบ้านเราไปอีกหลายสิบปีค่ะ ยกเว้นจะมีรัฐบาลไหนที่จะมีนโยบายส่งเสริมให้คนหันมาใช้รถยนต์ไฟฟ้า ซึ่งเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเหมือนประเทศนอร์เวย์ค่ะ และทุกท่านคิดเห็นเป็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นไว้ใต้คลิปนี้ค่ะ ถ้าท่านชอบและเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป กดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสาระดีๆจากช่องของเรา ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและขอบคุณทุกกำลังใจ คลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ